สวัสดีจ้า มื้อนี้มารีวิวบ้านรกให้เบิ่งจ้ะ <laughs> อันนี้อันคืออันนั้นบ้านน้องชายเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็เที่ยวขนของมาแป๋วก็เที่ยวแพ็คจ้ะแพ็คไปเรื่อยๆเนาะ อ่า อันนี้คือรูปที่เพิ่นเอามาเมื่อวานนี่เห็นบ่จ้ะ <laughs> ที่นอนแป๋วก็ยังห่ออยู่จ้ะเพราะว่าบ่ทันเอาลงนอน เพราะว่าแป๋วนอนนั่นเสียจ้ะนอนในมุ้งเนาะนี่เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อันนี้คือหม่องนอนเนาะนอนในนั่นกับไอ้ลูกๆของก็เต็มเบิดจ้ะ แล้วที่นี่ก็จัดพ่อ พ่ออยู่ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ประมาณนี้จ้าของก็หลายค่ะแต่ว่าก็แพ็คไปนำซุมใดบ่จำเป็นสิเอาไว้ก็ แพ็คไปนำจ้า บัดนี้ฝั่งนี้ก็ ก็ ของใส่ของสอยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ขนมาเกือบเบิดแล้วล่ะก็สิเหลือแต่ต้นไม้ล่ะจ้ะส่วนมากก็เหลือแต่ต้นไม้อันนี้ก็ทั้งตู้เย็นอันนี้ตู้เย็นน้องชายจ้ะ <laughs> แล้วก็ไมโครเวฟแล้วก็จานงุ้มถ้วยงุ้มซ้ำเนาะบ้านเฮา ประเทศไทยมันฝุ่นหลายจ้ะ บัดนี้ตู้เย็นจ้ะตู้เย็นก็ตั้งไว้นี่ล่ะแล้วก็ตู้กับข้าว ตู้กับข้าวแล้วก็ของใส่ของสอย บัดนี้ซุมนี้แป๋วล้างแล้วจ้ะเพิ่งล้างมื้อวานนี่แล้วที่นี่ก็สิแพ็คเข้าอันใดที่บ่ใส่ก็คือสิแพ็คเข้าอันกล่องจ้ะแพ็คใส่กล่องไว้เนาะ ที่นี่ของก็นี่ล่ะจ้ะ คันสมมุติว่าพ่อใหญ่มา ของก็เต็มหม้องเดียวคันสมมุติพ่อใหญ่มาแป๋วก็สิเคลียร์หม้องนี้ออกนะจ้ะแล้วทีนี้ก็สิได้อ่าอินเทอร์เน็ตสิมาวันที่สิบสองนะคะใจเย็นๆนะจ้ะเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่รอรอถ่าเด้อจ้ะวันที่สิบสองอินเทอร์เน็ตสิมานั่นติดตั้งให้แป๋วใหม่จ้ะแป๋วจังสิมีอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะจังสิไลฟ์สดได้เนาะจ้ะ อ่าวันที่สิบสองค่ะสมมุติเขาเจ้าติดตั้งแล้วแป๋วก็สิมานั่นทักทายไลฟ์สดทักทายกันนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่าจักโมงนี่แป๋วก็บอกบ่ได้เนาะว่าเขาเจ้าสิมาจักโมงเนาะจ้ะ บัดนี้นี่หม้องโซนนี่ก็สิเคลียร์ออกแล้วก็สิเป็น อ่าที่ไลฟ์สด แต่ว่าเสื้อผ้าอ่าที่ เอฟ ซี เอฟ ไว้เนาะค่ะเนาะที่ เอฟ ไว้เนาะค่ะก็จังใดก็พุ่นละหลังสงกรานต์พุ่นละจะพุ่นละจ้าจังสิได้ทยอยส่งเนาะเขาเจ้าอาจสิ อ่ายุ่งตอนสงกรานต์นะจ้ะก็เลยสิก็เลยสิบ่ทันเพราะว่าบ่นึกว่าเขาเจ้าสิใช้เวลาโดนปานนี้ที่เขาเจ้าสิมาใส่อั่นอินเทอร์เน็ตให้นะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ ไอ้แป๋วสิลงคลิปยามใดแป๋วย่างไปบ้านแม่จ้ะแม่ไปบ้านยายเพื่อจะไปอัปโหลดคลิปแล้วก็ไอ้อัน อัปโหลดคลิปแล้วก็นั่นเอาคลิปลงนะจ้ะแล้วที่นี่แป๋วมาอยู่บ้านน้องชายก็บ่ทันมีเน็ตเน็ตก็บ่ทันแฮงก็เลยเฮ็ดหยังตอบบางทีก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะจังใดก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะก็ประมาณนี้จ้า บ้าน อยู่ก็นี่แหละ ของก็สิแพ็คของแพ็คไปน้ำจ้ะแป๊วก็แพ็คไปน้ำ ไอ้จัดไปน้ำจ้ะพ่อได้อยู่ได้เศร้า ก็มีลูกๆนี่แหละมีอันสองสาวนี่แหละเป็นหมู่ พ่อใหญ่ก็มีสองสาว ลายเวอร์กับเพชรนี่เป็นหมู่อยู่นนสะอาดแป๋วก็มีสองสาวนี่แหละไว้แดงกับโรเซ่นี่แหละอันนี้คือซุ้มลางแล้วเชิงกันเก็บซื้อกล่องมาใส่ถ้วยซ้ำน้ำเนาะก็สิได้แพ็คของ ตู้หยอกตู้เย็น วันนี้นี่สิพาไปเบิ่งครัวว่าพวกครัวแป๋วแป๋ว เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแบบใดเนาะจ้า แต่ว่าทางครัวของน้องชายนี่แป๋วบ่ทันได้ไอ้ไอ้จัดบ่ทันได้เมียนคักปานใดเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างข้างนอกเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะข้างนอกก็บ้านโล่งโตเนาะจ้าก็แป๋วก็มีพ่อใหญ่ก็เอาเตาแก๊สมาให้แล้วจ้าเตาแก๊สเฮ็ดกับข้าวข้างนอกนี่ล่ะ นี่ แล้วก็แป๋วก็มีหม่องโซนที่สิเฮ็ดกับข้าวโต๊ะแล้วก็ อีหยังก็บ่ทันลงโตปานใดจ้า อันนี้ก็บ่ทันได้ล้างเนาะเอาก็ สั่นวางของ เตาเติวก็บ่ทันได้ตั้งจ้ะตั้งเฮ็ดได้ต้านเตาแก๊สนี่ล่ะ แล้วที่นี่พ่อใหญ่เอาอันนั้นอ่างล้างจานมาให้แป๋ว แต่ว่าโชคดีบ่ได้ต่อน้ำยากจ้ะ ตักเอาอยู่นี่เลยแล้วก็ใส่ล้าง ก็ลงไปหาต้นกล้วยเพิ่นละหดต้นกล้วยเพิ่นละอันนี้คืออันนั้นหลังบ้านบ้านน้องชายเนาะจ้ะเนาะนี่ อันตาเพิ่นว่าเอาน้ำใส่นี่หลายๆว่าซั่นว่าไอ้กอไผ่นี่อันคันมีน้ำหลายๆเนี่ยได้เป็น ได้กินเบิดปีว่าซั่นว่า นี่จ้ะ เราก็สิได้จัดการ บัดที่นี่ เบิ่งต้นบักนาวจ้ะต้นบักนาวดกดกปีนี้ มึงดูบักนาวเฮียนน้องน้องชายเนาะ แล้วการข้าวโพดเอามาแต่บ้านโนนสะอาดได้จ้ะนี่แป๊กก็หดไปนำ เพื่อจะได้อันปลูกให้ไผว่าติจ้ะปลูกให้หงหยกจ้ะ พ่อใหญ่เหลืออยู่หงหยกไว้เยือนพุ่นนำ อันนี้คืออันบ้านน้องชายเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ข้างบ้านเนาะจ้ะอันนี้คือข้างบ้านน้องชายเนาะ อ่าแกก็มีพื้นที่อยู่ผู้ใดจำได้ว่าสิได้จัดการเอาหญ้าออกแล้วก็สิได้อันปลูกผัก อันนี้เก็บใบย้อนหยังไว้แต่แป๊วสิฮ้อนไว้ถ้าใส่ถังไว้ถ้าดังไฟจ้ะยามดังฟืน มีประโยชน์ทุกอย่างเนาะ <laughs> บ่ทิ้งจ้ะบ่ทิ้ง หญ้านี่หลายหลายจ้ะหญ้ามีหนามนี่หญ้าเยาวราชนี่ เบิ่งอ่างดูจ้ะ จำได้บ่จ้ะอ่างนี่เอามาแต่พุ่นเด้อจ้ะเด้อ มาแต่อังกฤษพุ่นเด้อจ้ะอ่างนี่อ่างปูเด้อจ้ะนี่ นี่ ตาเพิ่นตรงน้ำไว้ถ้าหดได้ต้นไม้ตะกี้ บัดนี้นี่มาเบิ่งอันเฮียนน้อยจ้ะเฮียนน้อยแปะพ่อใหญ่เอามาแล้วเนาะก็สั้นไว้นี่เนาะจ้ะนี่ ก็ย้านปลวกกินคือคือกันนะจ้ะแต่ว่าก็เที่ยวอันเฮ็ดอันสูตรอันนั้นหดใส่หดพื้นไว้บ่ให้ปลวกมา น้ำมันหมูแป๋วอันทาน้ำมันตั้งแต่นั่นพุ่นแหมจ้ะตั้งแต่อยู่อังกฤษพุ่นจ้ะทาน้ำมันน้ำมันเครื่องเก่า บัดนี้หม้องหลังคาน่ะก็เขาสิกินน่ะ ก็สิกินได้เนี่ย เพราะว่าหมูแป๋วบ่ได้ทาน้ำมันนี่เห็นบ่จ้ะเบิ่งสีเลยจ้ะ หม้องหลังคา บ่ได้อันทาน้ำมันแต่ว่าหม้องข้างๆหม้องอันนี้ทาน้ำมันเบิดจ้ะ นี่พื้นพื้นทาน้ำมัน ยายก็เลยบ่ถูกกินปานใด อันนี้คือข้างบ้านน้องชายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเห็นบ่ครัวแป๋ว เพราะว่าห้องครัวเรือนน้องชายน่ะบ่ทันได้บ่ทันได้เมี้ยนจ้ะของเต็มอยู่ ทั้งของน้องนำเนาะ ก็เลยอั่นอันเฮ็ดกินข้างนอก อันนี้หน้าบ้าน หน้าบ้านที่เอ่อเฮ็ดให้เด็กน้อยอั่นแล่นเล่นน่ะจ้ะลูกสาว ลูกสาวสองตัวแล่นเล่น แล้วก็ตากผ้านำ ก็ ค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดของเจ้าของดอก เดี๋ยวแป๋วสิมาเว้าสู่ฟังว่าทำไมย้ายมาอยู่บ้านน้องชายก่อนทำไมไม่ไม่ไม่แบบบ่สร้างบ้านแล้วก็ ย้ายเข้าบ้านเที่ยเดียวเดี๋ยวจะมาอ่าพูดคุย เว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวไลฟ์สดมาไอ้ให้อินเทอร์เน็ตมาก่อนเดี๋ยวแป๋วสิอั่นอันมาพูดคุยให้ให้ ให้ฟังจ้ะ ว่าทำไมเนาะเหตุผลทำไมเนาะอ่าคนเราทำทุกอย่างมันก็ต้องมีเหตุผลบางที่น่ะก็ อ่า คนผู้อื่นก็บ่เข้าใจเท่าหมู่แป๋วดอกจ้ะหมู่แป๋วนี่สิรู้จักว่าเอ่อเป็นแบบใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะอีกคลิปลงเดี๋ยวแป๋วสิเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็รีวิวให้เบิ่งซื่อจ้ะว่ากินอยู่แบบใด นี่ คนเราบ่มี ผู้ใดบ่มีไผสำเร็จทุกอย่างทุกอย่างดอกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็ถ้าทำ ทำใจแล้วก็ยอมรับในสภาพที่ตัวเองนี่ก็บ่ได้แบบว่าทุกข์ใจปานนั้นนะจ๊ะ <laughs> เอาเอาแบบชิลๆเนาะ โอเคจ้านี่แหละจ้าแต่ว่าห้องครัวน้องชายเดี๋ยวแป๊วสิรีวิวให้เบิ่งจ้ะว่าเป็นแบบใดว่ารกแบบใด เพราะว่าน้องชายก็บ่ได้อยู่มาจักว่าจักปีแล้วเนาะ แป๋วก็มาแบบนี้ล่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เห็นป่ะจ้ะถังถังอันนี้ก็คือถังถ่านกับถังฟืนเด้อจ้ะนี่เอามาแต่โนนสะอาดเนาะ บัดที่นี่เบิ่งอันนี้จ้ะ เขาเจ้าเอิ้นหยังเขาเจ้าเอิ้น chimney เนาะที่ประเทศอังกฤษนะคะก็คือแบบว่าดังไฟผิงไอ้ตั้งไว้ ใหม่เด้อจ้ะนี่หมู่แป๋วมานี่ก็ เป็นแบบนี้เบิ่งโลดจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้ละจ้า อ่า ผู้ใดเห็นเฮียนหกก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อจ้ะเด้อ แค่นี้ละจ้า บาย